สวัสดีครับ กลับมากันอีกแล้วนะครับกับรายการเชลล์ชวนชิมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่หมี
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปทานฮอตพอตชื่อดังจากสิงคโปร์นะครับ
ครับผม
ร้านนี้เป็นสาขาแรกซึ่งมาเปิดอยู่ที่บนถนนรัชดาครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ร้านนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับอีกทีครับ
ครับ Beauty in the Pot ครับ ตอนนี้พี่อิงรออยู่ด้านใน
ใช่
นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย
ได้ครับโอเค
ครับให้พี่หมีนำทางเลยครับ
ได้ครับไปด้วยกันนะครับ
ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาพูดว่ากวงหลิงกวงหลิงมันแปลว่าอะไรพี่รู้ปะ
แปลว่าอะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
อาแปลว่ายินดีต้อนรับนะครับโอเคสวัสดีครับ
อ๋อยินดีต้อนรับ่นั่นเอง อ๋อโอเคครับ
สวัสดีครับแหม
สวัสดีครับพี่อิงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไงวันนี้เรานัดเพื่อนกรรมการมาหมดเลยนะมานั่งเลยนั่งเลย
อ่า ค่ะขออนุญาตได้นะครับ
เป็น hot pot
อ่ า
Beauty in the Pot เพราะอะไรป่ะ
ครับ
ความสวยอยู่ในหม้อ
อ๋
อ่า
อ๋อ
อ
นี่ครับความสวยอยู่ในหม้อคืออันนี้เลยคือน้ำซุปคอลลาเจนตัวนี้โอ้ลองซดเปล่าๆก่อน
ครับ
นี่คือน้ำซุปไก่ใส่พวกเครื่องยาจีนแล้วเคี่ยวนานถึงแปดชั่วโมง
อ๋อ
นี่แหละอันนี้คือที่มาของ Beauty in the Pot คือกินแล้วเนี่ยสุดยอด อันนี้ท้าให้ชิมเลยเชิญนะครับพี่
มันมีมันมีความเหมือนกับแบบถ้าเป็นคนที่ชอบกินพวกก๋วยเตี๋ยวสไตล์ญี่ปุ่นอะเนาะราเมงอะฮะมันมีความคล้ายๆซุปทงคตสึแต่ว่ามันไม่มีความเค็มและไม่มีความมัน
อ่าอ่า กระดูกไก่อย่างเงี้ยผมว่าต้องต้มนานมากเนี่ยกว่าจะได้เอ่อคอลลาเจนได้รสชาติอย่างเงี้ย
แปดชั่วโมง
นานชั่วโมงเลยอ่า
แปดชั่วโมงกว่ากว่าจะได้ออกมาครับเขาขึ้นชื่อสองอย่างนี่เอาเลยนะที่มาที่สำคัญเลยอันนี้ใช่ไหมน้ำซุปคอลลาเจนกับ
ครับ
อ่า
อีกอันนึงคือน้ำซุปหมาล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยต่อไปเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็นเซียงล่า
ว่า อ่า
เซียงล่าเพราะว่ามันจะต่างกับหมาล่าหมาล่าเวลากินแล้วมันจะเผ็ดร้อนชาปากน้ำมันลอยฟ่องเลยใช่ไหมแต่เนี้ยน้ำมันจะลอยนิดเดียวแล้วว่ากินแล้วเนี่ยจะจะเผ็ดแบบกลมกล่อมแล้วอย่างอื่นมีอีกสี่อย่างอย่างวันนี้ผมมาเอาแบบมะเขือเทศมาให้มันเป็นรสชาติมะเขือเทศเข้มข้นมากแล้วก็น้ำมะพร้าว
ครับ อืมอืม อืมอืม ครับ ครับ
โอ้
อ่า
อ่า
โอเค
เคาน์เตอร์น้ำจิ้มอยู่ตรงนั้นนะครับจะปรุงได้ยี่สิบหกชนิดได้เลย
อ่ามาแล้วมา
โอ
ซอสเนื้อ
แล้วมาแล้ว
ครับอ่ะพี่พิงเชิญก่อนนะครับ
้ สวัสดีครับพี่อิง
นี่เราเราใช้ช้อนช้อนสะอาดสะอาดตักกินเปล่าๆได้เลยครับอืม
อืม
แต่อันนี้มาแล้วขาดไม่ได้เลยครับฟองเต้าหู้ครับอันเนี้ยลวกแค่สามวิสามวินาทีเท่านั้นเองแล้วขึ้นได้เลยเพราะมันสุกมาแล้ว
อืมฮึ ครับ
แล้วก็มีตรงนั้นครับอันนั้นผมเรียกน้องปลามันคือเต้าหู้ปลานะครับอันนี้อร่อยมากอีกอันนึงอ๋ออยู่โน่นอยู่โน่นเนื้อกุ้งบดผสมไข่เอบิโกะใส่ลงไปเดี๋ยวให้เขาทำให้ได้พนักงานที่นี่ทำให้ได้แล้วอันนั้นอันนั้นเรายังไม่เคยลองกระเพาะวัวตุ๋นนี่นั่งรอให้ได้นะแล้วก็มีลูกชิ้นรวมมีลูกชิ้นรวมมีเยอะแยะเลยเห็นไหมครับมีเยอะแล้วเนื้อไม่แพงก็มีอย่างอย่างเนื้อเนื้อ
น้องปลา
short plate อย่างเงี้ยนะนะครับเนื้อส่วนอกเนี่ยนะครับ
ครับอ่า
อยู่ที่โน่นผมชอบกินมาก
ผักคีริ้ว
ปลากริ้วหรือที่เรียกที่เรียกที่นี่เรียกสบายนางแผ่นนะครับอ่ะ
ผักคีริ้วผักคีริ้ว อ่าโอเค
ไก่แช่เหล้านะ
ครับ
อันนั้นเส้นนั้นน่ะชอบ
เส้นมันฝรั่ง
เส้นมันใช่อันนี้ลองลองลองสั่งใหม่ๆเป็นเป็นเนื้อนุ่มนะครับแต่เดี๋ยวเนื้อพรีเมียมจะมีอีกนะครับ
ครับ
ผมลองอันนี้เลยดีกว่า อันนี้เลย
อ่า
อ่าเต้าหู้
กี่นาทีพี่อิงอันนี้กี่นาทีครับ
สามวิครับ
เอาด้วยครับพี่
อันนี้สามวิ เปิดเอาไปเลยครับ นี่หนึ่งสองสามได้ไหม
อืม
ได้แล
ซุปมะเขือดีมาก
้ว
จานมาจานลองรับจานรับ
อาจารย์มาลงมา
จานรับหน่อย
อ่ะอาจารย์จารย์อาร์ตก็ได้มา
ครับ เอาด้วยครับ
ทุกวันแล้วมันจะเผ็ดในปากอร่อยมากเลย
ใช่ใช่นี่อร่อยมาก
แต่ผมว่าใส่น้ำมะพร้าวก็อร่อย
ใส่อะไรก็อร่อย
มะพร้าวก็อร่อยเหรอ
มะพร้าวก็อร่อยพี่
ซึมน้ำซุปอะไรก็อร่อยนะ
เอาซุปน้ำซุปเออ
หนึ่ง the best เมนูที่มาแล้วต้องสั่ง
คือเนื้อกุ้งบดกับไข่กุ้งเอบิโกะ
ใช่ต้องสั่งอันนี้ผมบอกเลยต้องสั่งนะเมื่อมาที่ร้านนี้นะครับ
โอเคพี่หมีครับพี่หมี
Thank you ขอบคุณครับได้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 ขอบคุณครับ
โอเควางนี่นะโอเค
สังเกตไหมอันนี้กินแล้วมันมัน
ไม่
มันชาปากนิดเดียว
เออไม่ไม่ชาไม่ชา
ไม่ค่อยชา
ไม่ค่อยชาแล้วมันก็
อืม
มีความเปรี้ยวๆนิดๆติดหน่อย
ไม่งั้นไม่งั้นผมกินนี่แล้วเสียรสชาติ
ครับ
พอเจอชามากเกินไป
อ้าวอันนั้นคือลูกชิ้นปลาสไตล์แต้จิ๋วนะครับขอพูดตรงๆเลยนะว่าที่นี่คือร้านสุกี้ที่ชอบมากสุดในตอนนี้เลย
อ่า
เป็นร้านฮอตพอตที่ชอบมากสุดในตอนนี้
อะไรมาแล
มาแล
มาแล้วโว้
้ว
ว
ชุดเนื้อและหมูพรีเมียมครับนี่ที่น้องเขาถืออยู่เนี่ยมีเนื้อวากิว เอ สี่ มีเนื้อลูกเต๋าสามข้อสามชั้นนะครับชุดอาหารทะเลพรีเมียมครับอันนี้
นี่เนื้อปลาอะไรเนี่ยเนื้อปลา
อืม
เนื้อปลากระแดง
ปลาเก๋า
ปลาเก๋า
ด้วยนะ
แดง
แดง
ปลากระแดงด้วย
แล้วมีเป๋าฮื้อมีหอยปีกนกมีหอยเชลล์
กระเพาะปลา
ครับกระเพาะปลาสดนะ
กระเพาะปลาสด
ปลาสดด้วย
เพาะปลาสด แต่ลวกแบบนี้แล้วดีนะพี่อิงมันจะมีความกรอบอยู่แล้วมันก็ได้ความหวานของน้ำซุปไปด้วย อย่างนี้นะฮะ
เออ
แต่จังหวะนี้ครับเราเอาขึ้นมาเราสะบัดไม่ได้ เราสะบัดไม่ได้นะครับไม่งั้น
อันนี้อันนี้ชิ้นนี้ของใครครับ
ของพี่อิงครับของพี่อิง
อ่าสะบัดข้างหน้าเลยครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ ปลาว่ายน้ำจนเหนื่อยแล้วใช่ไหมฮะ
อืม เนื้ออร่อยมาก เนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงครับละลายในปากเลยเป็นวากิว เอ สี่ หนึ่งสองสาม อ
ดูช่วยด้วย
ืม
ขอบคุณครับ
นี่กี่วินะพี่
อืม
อันนี้เดี๋ยว ก็นานหน่อยประมาณสักครึ่งนาทีครึ่งนาทีอ่ะดึง
อย่างที่
อย่างนี้เลย
ไม่ขึ้นครับดึงไม่ขึ้น
อ่ะถือลงไปสามสิบวิแล้วเราเจอกัน
นี่นี่ลูกเต๋าสุกแล้วมั้ง
อ๋อคืออร่อยมากครับ เคี้ยวแล้วมัน มันเด้งดึงในปาก
ยังจุยซี่อยู่นะพี่เนาะ
ครับ
ลื่นปืนลื่นปืนพี่
มันลื่นลื่นปื้นมากเลย โอ้โห เส้นมันอร่อยมากครับ มัน มันหนุ่มหนุ่มหนุ่มหนึ่งดึงดึง
นี่เมื่อ นี่เมื่อกี้เออเหนียวไหม
ไม่เหนียวครับ
ไม่เหนียวเหรอ
ก็คือเด้งในปากอ่ะ
ผมยังไม่ได้ลองสบายนางเลยมีใครลองสบายนางไหมครับ
เอาเอาครับเอาเอามา
สบายนางผมจะใส่ในเซียงล่านะครับ
เอามือนะใส่รองเท้าให้นะตัวตัว ที่มีเขาจับเวลาด้วยนะจ๊ะเวลาเรากินเนี่ยกินอันนี้รสชาตินี้แต่เปลี่ยนรสชาติแบบนี้มันมันไม่เบื่อ
ใช่ไม่เบื่อ
อืม
มันเพลินดีมันไม่เบื่อ
เกี่ยวกุ้งกุ้งเป็นตัวเลยอ่ะ
ขอแดงขอแดงขอแดง
อืมพริกกรอบ
ขอแดงขอแดง
อืมกรอบมากทำไมนาน
พริกกรอบเลยอ่ะ คุณครับ
เอาเป็นเมนูที่ผมว่าผมชอบด้วยกันละกันนะครับเป็น กุ้งบดผสมไข่กุ้งเอบิโกะนะครับเมนูนี้ห้ามพลาดพี่อิงน่าจะชอบครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
มันอร่อยหลายเมนูเนาะอย่างผมเนี่ยก็จะชอบตัวฟองเต้าหู้นะครับแล้วก็จะมีตัวเนื้อวากิวก็โอเคนะครับพวกปลาอะไรเงี้ยก็อร่อยแต่ถ้าเป็นพี่อิงผมเดาว่า น่าจะเป็นเนื้อลูกเต๋า
แน่นอนต้องฟองเต้าหู้
ถ้าให้เดานะว่าที่บิงชอบอะไรเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเต้าหู้ปลานะ
อ่ะพี่อิงก็ตอนนี้เราก็เริ่มอิ่มกันละถึงเวลาแล้วพี่ก่อนหน้านี้น้องทีมงานเขาเรียกพวกผมไปถามว่าให้ทายว่าพี่อิงจะชอบอะไร
อ่า
ใครทายผิดมีบทลงโทษ
พี่อย่างนี้นะพี่ชอบหลายตัวมากเลยเพราะฉะนั้นอาจจะบอกว่าชอบที่สุดเนี่ยอาจจะพูดไม่ได้อาจจะมีสามตัวที่ชอบมาก
อ่า อ
อ่า
อ่าแล้วเดาอะไรกันไหมมา
่า อ่ะของผมเดาเรือลูกเต๋า
ผมกุ้งบด
ผมฟองเต้าหู้
เต้าหู้ปลา
อ๋อ
เออ
เอานะงั้นสิ่งที่ผมชอบมากสุดนะ ฟองเต้าหู้
เออ
อีกสองเมนูอ่ะพี่อีกสองเมนู
อีกสองเมนูนะครับ
เฮ้ยกินของแม่เลย
เนื้อนุ่ม
เฮ้
อ่า
ยเหลืออีกเมนูเดียวพี่
อุ้ยอีกเมนูนี้จริงๆมันเลือกยากเพราะว่าชอบหมดทุกอย่างเลยเนี่ย อืม ที่ชอบมากอีกอย่างนะ เนื้อลูกเต๋าครับอ่า
อ่า โอเค ก็วันนี้นะครับก็สรุปแล้วก็มีทายถูกสองคน
มาแว
เดี๋ยวขอตัวกลับก่อนนะครับพี่ๆครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวไปไหนพี่
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอโอเคโอเคโอเค
นี่ เสียสละกินให้พี่พิสุทธิ์ด้วยสองที
อ่า
ขอให้คนด้วยพริกเยอะๆโอเคโอเค
ความเผ็ดมันจะได้กระจายทั่วๆพี่
กินกับอะไรอ่ะ
กุ้งกุ้งกุ้งจุ้งจุ้ง
กินกับจุ้งนะ
คำนี้ของพี่วิสุทธ์นะครับอ่าโอเค โอ้โห
อร่อยใช่ไหม
อันนี้เพื่อนกินกับเพื่อน
จริงอ่ะ
พี่หมีหน้าแดงเลยอะ
นี่สนุก พี่หมีเอาน้ำไหม
จริงอ่ะจริงอ่ะ
ต่อไป
คำนี้ครับพี่
เอาต่อไป
โอเค
อันนี้ของพี่หมีเองเลย
สงสัยมันจะเผ็ดจริงนะเนี่ย
นิดเดียวก็พอนะครับคุณผู้ชม
โอ้ยอันนั้น
อันนี้ทั้งเผ็ดทั้งร้อน
ใครแกล้งเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้
แต่อร่อยใช่ไหมน้ำจิ้มที่นี่
อ่าอร่อยฮะอร่อย
อ่างั้นกินเข้าไป
อร่อย อร่อยงั้นพี่อาร์ตกินด้วยไหม
ไม่เป็นไรยกให้เขา
โอ้
โอเค
สรุปนะครับก็คือ Beauty in the Pot เนี่ยเป็นร้านฮอตพอตมาจากสิงคโปร์ความอร่อยอยู่ที่ความสวยงามเพื่อสุขภาพก็คือน้ำซุปคอลลาเจนนี่เลยครับแล้วก็น้ำซุปอีกอย่างที่เราชอบมากๆคือน้ำซุปหม่าล่าที่เรียกว่าเสียงล่าของที่นี่ครับไม่ชาปากไม่เผ็ดมากจนเกินไปครับแล้วก็เครื่องเยอะแยะไปหมดเลย ไม่รู้จะบอกว่าไงเอาเป็นว่าให้เขาเลือกให้พนักงานทำให้สนุกสนานมากๆเลยปรุงน้ำจิ้มก็สนุกครับมีตั้งยี่สิบกว่าชนิดเลยนะครับ
ร้าน Beauty in the Pot นะครับตั้งอยู่ในโรงแรม Somerset นะครับที่ย่านพระรามเก้าหรือรัชดานะครับพี่อิงเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับพี่
ครับ เปิด สิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่มนะครับแล้วต้องบอกก่อนตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนวิธีการเดิมเนี่ยจะเป็นจองโต๊ะเดี๋ยวนี้ใครมาก่อนได้ก่อน walk in เข้ามาได้เลย ครับ
First come first serve
อ่าตอนนี้ตอนนี้สบายแล้วเพราะว่าด้วยความที่คนชอบมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือหือ
มาช่วงบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นเนี่ยดีมากๆเลย
แล้วก็ในวันนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับช่องทางของเชลล์ชวนชิมทั้งหมดห้าช่องทาง
ครับ
นะครับมี Facebook นะครับ Instagram นะครับ YouTube TikTok แล้วก็เว็บไซต์เชลชวนชิม ดอท คอม นะครับผมและสุดท้ายนี้ครับผมอร่อยชัวร์ต้องเชลชวนชิม
ครับ ต้องเชล